คนไทยยิ้มในโอกาสที่ต่างจากเราชาวตะวันตก ชาวต่างชาติ ไม่เคยเข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงยิ้ม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เผือก สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้แอดมินได้ไปเห็นชาวต่างชาติ ท่านหนึ่งตั้งคำถามในเว็บไซต์ Quora ถึงรอยยิ้มของคนไทยไว้ว่า คนไทยยิ้มในโอกาสที่ต่างจากเราชาวตะวันตก ฉันได้ยินมาว่าชาวต่างชาติไม่เคยเข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงยิ้ม รอยยิ้มของคนไทยมีความหมายยังไง ใครสามารถอธิบายได้บ้าง โดยหลังจากที่เขาได้ตั้งคำถามนี้ ได้มีชาวต่างชาติหลายคนให้ความสนใจ และมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ซึ่งมิสเตอร์เผือกได้รวบรวม และแปลมาให้ทุกท่านได้รับชมในคลิปนี้ครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นจากชาวต่างชาติท่านแรก คนไทยยิ้มด้วยเหตุผลหลายประการ แน่นอนว่าพวกเขายิ้มเมื่อมีความสุข แต่คนไทยก็ยิ้มเมื่อต้องการซ่อนความรู้สึก หรือเมื่อไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เพราะคนไทยไม่ชอบเผชิญหน้าและหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ต่อมาครับ รอยยิ้มแบบไทยเป็นวิชาที่น่าสนใจ ซึ่งทำให้ฉันสับสนเมื่อย้ายไปอยู่ที่นั่นครั้งแรก ประเทศไทยมีชื่อเสียงในด้านรอยยิ้ม และในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ได้มีการนำชื่อดินแดนแห่งรอยยิ้ม มาใช้อย่างอภาคภูมิใจ แต่ชาวต่างชาติอย่างเราไม่เข้าใจรอยยิ้มของไทยเลย ซึ่งนี่คือเหตุผล คนไทยมีชื่อเสียงที่น่าชื่นชมในการทำให้ชีวิตสนุกสนานและเรียบง่าย และรอยยิ้มเป็นองค์ประกอบสำคัญในชีวิต แต่ถ้าคุณคิดว่ารอยยิ้มแบบไทย ใช้เพื่อแสดงความชื่นชอบบางสิ่งหรือบางคน คุณจะคิดผิดอย่างมาก เพราะรอยยิ้มแบบไทยนั้นซับซ้อน แม้แต่ชาวต่างชาติที่มีประสบการณ์ และนักท่องเที่ยวก็ยังตีความรอยยิ้มแบบไทยผิดอยู่เสมอ บางครั้งนักท่องเที่ยวชายาคิดว่าผู้หญิงไทยยิ้มเพราะต้องการนอนกับเขา ซึ่งจริงๆแล้ว รอยยิ้มเหล่านี้ส่วนใหญ่จะหมายความว่า ไอ้ชาวต่างชาติมองฉันแปลกๆ ฉันไม่อยากหยาบคาย ดังนั้นฉันจะยิ้มอย่างสุภาพและประมาบ้าง รอยยิ้มแบบไทยสามารถแสดงอารมณ์ได้หลากหลาย เป็นรูปแบบหนึ่งของการสื่อสาร ที่สามารถบรรเทาการเผชิญหน้า บรรเทาสถานการณ์ที่ยากลำบาก และแสดงความขอบคุณ มาต่อกันที่ความคิดเห็นของคนไทยกันบ้างครับ ฉันไม่คิดว่าเหตุผลในการยิ้มจะแตกต่างจากที่อื่นมากนัก แต่อาจมีข้อยกเว้นบางประการ เรายิ้มเมื่อเราไม่เห็นด้วยกับบางสิ่ง และถือว่าไม่สุภาพที่จะปฏิเสธหรือโต้แย้งกับผู้พูด เรายิ้มเมื่อถูกเซอร์ไพรส์หรือมีเรื่องไม่เข้าใจเกิดขึ้น ต่อมาครับ เพื่อนชาวไทยที่ทำงานในสายการบินญี่ปุ่นบอกฉันว่า เธอถูกห้ามไม่ให้ยิ้มเวลาขอโทษ เมื่อคนไทยทำผิดเป็นเรื่องปกติที่จะหัวเราะหรือยิ้ม นี่ถือว่าไม่จริงใจสำหรับคนญี่ปุ่น เมื่อพวกเขาต้องขอโทษ ลูกเรือต้องทำหน้าเคร่งขรึม และโค้งคำนับซ้ำๆ จนกว่าผู้โดยสารชาวญี่ปุ่นจะพอใจ สำหรับมองโกเลียก็ขึ้นอยู่กับถ้าคุณทำพลาดจริงๆ ผู้คนจะเสียใจถ้าคุณยิ้ม แต่หากปัญหาไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้น ยิ้มพร้อมขอโทษก็โอเค มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมาครับ หากคุณเป็นคนไทย รอยยิ้มอาจหมายถึง ฉันดีใจ ดีใจ หรือซาบซึ้งจริงๆ แน่นอนว่านี่เป็นเช่นเดียวกับชาวตะวันตก ฉันยิ้มเพื่อแสดงความเป็นมิตรกับผู้อื่น เมื่อเจออุปสรรคหรือปัญหา แต่ฉันจะยังคงยิ้ม แม้ว่าฉันจะเศร้าและร้องไห้ นั่นหมายถึงว่าฉันให้กำลังใจตัวเอง ฉันยังคงยิ้มเมื่อได้ยินหรือเห็นสิ่งที่ฉันไม่ชอบ เพราะนั่นไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุด ที่จะแสดงความไม่พอใจของงอฉัน บอกกับตัวเองว่าใจเย็นใจเย็น และยิ้มหน่อย ฉันยังคงยิ้มให้คุณ แม้ว่าฉันจะเกลียดคุณก็ตาม แต่ส่วนใหญ่มักจะเลี่ยงที่จะเผชิญหน้า และรอยยิ้มนี้กลับไม่เต็มใจที่จะทำ มีรอยยิ้มมากมาย นี่ก็เหมือนกับทุกคนในโลกนี้ นั่นคือรอยยิ้ม และมิตรภาพที่จริงใจ และรอยยิ้มนั้นฝืนหรือไม่เต็มใจที่จะทำ แต่สำหรับฉัน ฉันจะยิ้มเพื่อแสดงมิตรภาพมากกว่าสิ่งอื่นใด ต่อมาครับ ฉันเป็นคนไทยที่เคยไปอังกฤษเมื่อเดือนที่แล้ว ฉันเห็นชาวอังกฤษจำนวนมากยิ้มหลายครั้งเช่นเดียวกับคนไทย ยิ่งกว่านั้น ฉันเคยดูข่าวต่างประเทศ และพบว่าสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองทรงยิ้มให้บารักโอบามาเมื่อเขาต้องการจับมือเธอ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เนื่องจากพวกเขาไม่ใช่คนหน้าซื่อใจคด รอยยิ้มก็คือรอยยิ้ม และพวกเขาปฏิบัติต่อทุกคนเหมือนกัน แล้วทำไมต้าองค์มีรอยยิ้มที่แตกต่างกัน เหมือนที่ชาวต่างชาติคิด ชาวต่างชาติคนไหนสามารถแสดงรอยยิ้มที่แตกต่างออกไปได้บ้าง ถ้าไม่เช่นนั้น ผมคิดว่าเป็นการปลูกฝัง หรือโกหกเพื่อกล่าวหาคนไทย ในฐานะชาวต่างชาติ ฉันได้รับการรักษาที่ดีที่สุดจากคนไทย ฉันหลงทางหลายครั้งในพื้นที่ชนบท ซึ่งฉันไม่สามารถหาระบบขนส่งสาธารณะได้ และเมื่อถามเส้นทางหลายครั้ง พวกเขาก็กลัวไม่เข้าใจ และเต็มใจที่จะส่งฉันไปที่นั่นด้วยรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ ตกดึกคืนหนึ่งฉันตกรถบัส เจ้าของร้านก็เรียกลูกชายให้มารับผมขึ้นรถ และไล่ตามรถเมล์ไปหลายกิโลเมตร ไม่ว่าเขาจะเอาเงินผมไปทำไมก็ตาม ตอนนี้ทุกครั้งที่ฉันเดินทางมาประเทศไทย ฉันจะนำของขวัญติดตัวไปด้วย เพื่อนำไปมอบให้กับทุกคนที่ช่วยเหลือฉัน ต่อมาครับ โดยทั่วไปแล้ว คนไทยไม่เผชิญหน้า และจะยิ้มเพื่อตอบสนองต่อความโกรธของผู้อื่น ในขณะที่ชาวตะวันตกจะโต้ตอบด้วยความโกรธ เราจะมาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นนี้ครับ สำหรับสังคมที่ไม่มีการเผชิญหน้า การยิ้มเป็นเพียงหนึ่งในอวัจนภาษาที่มีประสิทธิภาพในการหลีกเลี่ยงปัญหาและความขัดแย้ง จริงๆ แล้ว เราอาจมีแนวโน้มที่จะยิ้มมากขึ้น แต่ไม่ใช่เพราะเหตุผลใดๆที่แตกต่างกัน คุณต้องอยู่ในประเทศไทย ไม่ใช่ในฐานะนักท่องเที่ยว และเห็นความจริงด้วยตัวคุณเอง อย่าเชื่อสิ่งใดเพียงเพราะมันเขียนไว้ในหนังสือบางเล่ม ถามตัวเองว่าคุณสามารถยิ้มในสถานการณ์ที่มีคนบอกว่ามันไม่เหมือนใครได้ไหม ครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่อง มิสเตอร์ เผือกได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ